เฮ้ย ได้หมดเลยพี่ เขาขอไมค์เขาอีกตัวได้ปะ อยากได้ไมค์ตัวนึงพี่ ใช่ครับพี่ โอ้โห 1.764 เลยครับ 7.419 แล้วเหมือนจะ ยกคันเร่งครับ ไมเฟนจากมาเลเซียครับ โอเค finish แล้วจบจากรุ่น จบ
ขออนุญาตนะครับใครลืมโทรศัพท์เอาไว้นะครับมาติดต่อ ในห้องน้ำชายนะครับมาติดต่อรับได้ในจุดรับสมัครจุดรับเบอร์นะครับ ใครลืมโทรศัพท์วางไว้นะครับมาติดต่อรับได้นะครับในห้องรับสมัครห้องรับเบอร์นะครับ
และรุ่นต่อไปครับจะเป็นรหัส Z5 ครับถังย่อลูก59คาบูเปิดน้ำมันเปิดครับ
ในรุ่น 8 คันนะครับ วัยรุ่น Lazada แล้วก็ลีดนะครับเจียโน่63นะครับมาเตรียมรถเลยนะครับ ในรอบ 8 คันนะครับที่จะ battle นะครับมาเตรียมรถได้เลย นะครับแล้วก็ รุ่นต่อไปนะครับ Z5 ถังย่อลูก59คาบูเปิดน้ำมันเปิดนะครับคลาส A 128 กิโลครับคลาส B 127 กิโลและคลาส C 126 กิโลครับ time board ในรุ่นนี้นะครับเวลารวมในการ qualify นะครับ40 นาที40 นาทีนะครับสำหรับการ qualify ในรุ่นนี้นะครับ Z5 นะครับ40 นาทีเวลาเดินแล้วครับ รุ่นนี้รถเนี่ย ที่รายชื่อมี11เบอร์นะครับ11คัน เอารถเข้ามา qualify ได้เลยครับ11คัน แล้วก็ในรุ่น Z9 แล้วก็รุ่นของรุ่น Z9 เป็น 110i นะครับ53วัยรุ่น Lazada นะครับแล้วก็ Legiono 63นะครับไม่ชักนะครับในรุ่น13 Battle 8 คันเอารถเข้ามาเอารถได้เลยนะครับ service นะครับมาที่รถ service ได้เลยนะครับรับรถได้เลย ใช่ป่ะเพราะรถมันจอดไว้นี่ใช่ป่ะพี่ รถมันจอดไว้นี่เมื่อคืนใช่ป่ะ มารับรถที่ตรวจสภาพได้เลยนะครับ ดังนั้นแล้วเดี๋ยวไปกันต่อเลยฮะกับ การ qualify ใน ระยะทาง 1,000 เมตรในรุ่นที่2นั่นคือ Z5 ถังย่อ ถังปาดลูก59นะครับคาบูเปิด ตัวขี่คลาส A 128 กิโลครับคลาส B 127 แล้วก็คลาส C 126 ครับ หมดพี่จิมมี่ ไม่หมด ไม่หมดนี่
ไม่หมด
เปล่าให้เรียกนักแข่งเฉยๆมันมีรุ่นนี้มันมีพวกอินโดมาเลไงพี่ฟิลิปปินส์ Up next พี่จิมมี่เก้าอี้ที่นี่นั่งดีมากเดี๋ยวเสร็จงานแล้วเราขึ้นรถสักตัวหนึ่ง อ่ะเวลารวมนะครับ time board เดินแล้วนะครับเหลือ37นาทีนะครับ เหลือ37นาทีนะครับ
เอาละครับเปิดหัวครับในรุ่นนี้ครับ59ถังปาด คันแรกครับปุ๊ประชาสงเคราะห์ครับโกบี้ออนเดอะรันครับบังแบงค์ธงชัยครับ
ตั้งเวลาในรุ่นนี้ครับถังปาด แบงค์บุญหอ นะครับ 20.713 นะครับสำหรับผู้ประชาสงเคราะห์ครับรันเมื่อสักครู่นี้
รุ่น นี้ต้องมี20นิดๆหรือ 19เลยครับพี่
ต้น ใช่ไหม แล้วเข้ามาแท็ก B หมายเลข4ครับพี่ดวง
หมายเลข4ครับ
ไม่มีมีดิให้ไปแล้วไม่เห็น Z5 แนวนอน นี่ไง
มาดูครับลันนี้ครับนุ้ยนนทบุรีครับ ซุปเปอร์ตัด โจโจ้เขาทองครับผมโบวัว 19เลยไหมในรันนี้ครับ 20 181ครับเอาละครับถือว่าเป็นเวลาที่ดี
อันนี้ก็ขยับไปเป็นอันดับหนึ่งยังไม่เป็นทางการครับ เข้าไอ้นี่ไปด้วยนะ ไม่ใช่ ไอ้เฮียนี่หาเสื้อผมถูกเลยอ่ะ ไอ้นี่อยู่ก็แพงอยู่ เฮ้ย ไม่น่าชี้ช่องทางรวยเลย หมายเลข8ที่เข้ามาครับไก่หลัก6ไก่จ๋าเหรอ นี่อันนี้ใครขี่นะ
พี่
ต้น
ลิฟซิ่ง มาดูครับ เป็กฉัตรชัยไฝทอร์นาโด ไก่จ๋า ขุนแผนนครศรี เอาละครับ 1.496 ท้ายเนี่ยแรงแน่นอนสำหรับไก่จ๋าหลัก 6 6.556 ครับ แล้วมาดูกันที่ระยะทาง 1,000 เมตร จะเห็นเลข 19 เลยหรือไม่สำหรับเป็กฉัตรชัย featuring ไก่จ๋า หรือจะ 20 ต้นๆ 20.465 ครับ ยังไม่ดี
ครับตอนนี้ดีสุดยังเป็น 20.181 ครับ นุ้ยนนท์ เอาเลย
มันมีใบรายชื่อ 53 อยู่นะพี่
พี่ดูให้
ของผมมาครบแล้ว
เดี๋ยวพี่ดูให้
ไม่ของพี่อ่ะ
ของเมื่อคืนนี้ใช่ไหม
ใช้ใบของเมื่อคืนพี่
อันนี้มีแต่อันนี้ มีแต่
เอานี้ไว้ก็ได้พี่
เข้ามา แท็ก A หมายเลข1ครับ หลามเด็กเซียนเจมส์โนนสูงครับ ในรุ่นนี้ time board เหลือ31นาทีนะครับ น้ำใส่เนี่ยน้ำพี่อ่ะ
เอาเรามาดูรันนี้ของหลามสอเด็กเซียนช่างเจมส์นนสูงครับ บังแบงค์ธงชัย ก็บังอย่างเดียวเขาเลิกเป็นบังแล้ว
เหรอ
ใช่ครับ 21.249
เข้ามาหมายเลข5ครับพี่ดวงครับนันพระราม5ก็ต้องหมายเลข5
เป็นไปได้ยังไงไม่มีท้ายพายุนุคลองหก ไม่มีนุคลองหกได้ยังไงครับรุ่นนี้ ช่างนุ มาดูครับโจโจ้เขาทองครับช่างนันพระราม5ครับ จะเห็นเลข19เลยไหม เอาละครับ 1.536 ครับ 6.515 ต้องดูครับว่าท้ายแรงไหมสำหรับคันนี้ครับช่างนันพระราม5ยกคันเร่งเรียบร้อยครับ และก็มาแล้วครับ My Friend
หมายเลข9ครับ
LFN
IBK
9เหรอ
IBK
แต่รถเป็น969 LFN 969 ฟาลีโกเมน อินโดนีเซีย
ส่งรถนี่ส่ง คนไทยไปแล้วนะ
ลิยาโต เอาละครับ 1.541 ครับ หัวไม่แรงเนี่ยแต่ท้ายแรงแน่นอนสำหรับ My Friend อินโดนีเซียเนี่ย เดี๋ยวมาดูกันที่ระยะทาง 1,000 เมตรครับ จะเห็น 20 ต้นหรือ 19 ปลายไปเลยไหมในรันนี้ครับลิยาโต เอาละครับ 20.249 ครับ อันดับ 2 ครับ